ครับผมสวัสดีครับ อ่ะพบกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยนะครับกับวิดีโอ training ของเพจ พี ที Rafting Man นะครับ วันนี้ก็จะเป็น trick ง่ายๆนะ หลังจากที่ หายไป สองสาม วันนะครับ พอดีว่าผม ไป ทำบุญมาเนาะนะครับ ไปทำบุญมาแล้วก็เป็น ส่วนหนึ่งนะรายได้จาก จากคอร์สเรียนที่ทุกๆท่านนะครับ มาสมัครเรียนกับผมเนาะผมก็จะเอาไปทำบุญนะครับ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้นะมีคำถามนะครับมีมีคำถามจาก น้องๆนะครับ ท่านหนึ่งน่าจะเป็นมือใหม่ถามเกี่ยวกับคำถามสเกลนะครับ แล้วก็ การ mirror ชิ้นงานครับ ก่อนอื่นผมพูดถึงคำสั่งสเกลก่อนคำสั่งสเกลเราก็รู้แล้วเนาะว่าเราใช้ยังไงเนาะผมออกคำคำสั่งสเกลนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ ว่าตัวนี้ ตัวไหน สเกลอ่ะตัวนี้นะครับ อ่ะกดปุ่ม S ที่คีย์บอร์ดนะครับปุ๊บ อ่ะ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะเขาจะมีจุดให้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ คลิกตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นมุมนี้ก็จะมาทั้งหมด อ่าถ้ากดกด shift ค้างไว้นะครับ เขาก็จะรักษาค่า ratio ก็คือให้มัน balance สมดุลนะครับ อ่า แต่นี่คือเราเรารู้อยู่แล้วเนาะเลื่อนมาอย่างนี้ให้มัน balance สมดุล แต่ว่า shape มันจะ บูดเบี้ยวไปนะ อย่างเช่น อย่างเงี้ยเงี้ยเห็นไหม shape เขาจะบิดเบี้ยวไปนะครับเราก็ต้องดูด้วยนะว่าว่าการปรับมันจะ โอเคไหมเนาะนะครับ แต่ที่นี้ครับหลายคนยังไม่รู้นะครับว่าเราสามารถที่จะ ล็อกระยะได้นะอ่ะอย่างเช่นตัวนี้สองเมตรสามสิบผมสามารถที่จะ ใช้สเกลนะ ในการให้เป็นสองเมตรห้าสิบได้นะครับอ่าให้เป็นสองเมตรห้าสิบได้นะครับ อ่านะครับเราก็ออกคำสั่ง scale นะครับ จากนั้นนะครับก็ คลิกที่บริเวณนี้เนาะ ผมพิมพ์ไปเลยครับ สองจุดห้า เมตรนะต้องใส่หลักด้วยนะ เมตรนะครับ สังเกตบริเวณนี้นะ อ่าเอาใหม่นะครับ สองจุดห้า เมตร enter ครับ อ่าเขาก็จะมาอยู่ในในลักษณะ สองจุดห้า เมตรแบบนี้นะครับ อ่า สองจุดห้า เมตรแบบนี้ ทีนี้นะครับ ด้านบนก็ได้นะอ่าอย่างเช่น scale ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมดูวัดขออนุญาตวัดดูก่อนว่าตัวเนี้ย ความสูงเขาเท่าไหร่เนาะ อ่าเมตรยี่สิบนะครับเมตรยี่สิบผมเอาเป็นสักหนึ่งเมตรแล้วกันนะ scale ผมเอาลงสัก หนึ่ง m enter อ่าก็จะได้แล้วครับ เวลาหลายคนนะเอา component เข้ามาแล้วก็จะขยับนะครับ ขยับไม่ได้ หรือแม้กระทั่งความหนาครับ ตรงนี้นะครับ ผมเอาความหนาเป็น จุด หนึ่งห้า M Enter อ่ะเขาก็จะหนาที่สิบห้าเซน อ่ะอะไรแบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหมฮะ ง่ายดายมากๆนะกับคำสั่ง scale นะครับอ่ะทีนี้นะ เนื่องจากว่าตัว ตัวเนี้ยในคำสั่งเดิมๆนะของเราไม่มีคำสั่ง mirror เนาะนะครับเราสามารถใช้ extension เสริมได้นะแต่นะครับหลายคนไม่อยากจะใช้ extension เสริมนะครับทำอย่างไรก็เราก็ใช้คำสั่ง scale นี่แหละนะครับผม จะสร้างชิ้นงานตรงนี้สักชิ้นหนึ่งนะครับ แปะตรงนี้ อ่ะนะครับ อ่ะแบบนี้แล้วกันนะครับ อ่ะอย่างเช่นผมต้องการจะ mirror นะครับผมต้องการจะ mirror ด้านนี้ มาด้านนี้ถูกไหมครับผมก็ออกสั่ง scale ครับ อ่ะ scale นะครับทีนี้ผมก็อาจจะดันตัวนี้ไปครับ อ่า มาฝั่งนี้เห็นไหมฮะ อ่ามาฝั่งนี้ อ่าก็จะได้ละ เห็นไหมครับทีนี้ระยะที่ถูกต้องก็คือกดลบหนึ่ง enter อ่าเขาก็จะเป็นการ mirror มาแล้ว นะครับ อ่า dimension เช็คดู สองเมตรห้าสิบ เห็นไหมฮะ ลอง mirror กลับคืนอ่าลอง mirror กลับกลับคืนนะครับ อ่า scale นะครับ อ่า scale นะปึ๊บอ่า snap ตรงนี้นะครับอ่าไป หรือนะครับไม่ต้องขยับก็ได้ผมพิมพ์เลยลบหนึ่ง enter เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ชิ้นงานที่ mirror มาแล้วอย่างง่ายดายนะครับหรือว่าจะเป็นด้านนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมวาดชิ้นงานให้ดู แบบนี้แบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลอง mirror นะครับ อ่ะ ออกคำสั่ง scale ผมดันมาจากนี้ไป ลบหนึ่ง enter เห็นไหมครับเรียบร้อยเราก็จะ mirror ได้ละนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากติดตั้ง extension นะนะครับเราก็สามารถใช้คำสั่ง scale ช่วยในการ mirror ได้นะครับ อ่าวันนี้ก็ นะครับลาไปก่อนเนาะนะครับแต่ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel กันด้วยนะครับอ่ากด Subscribe ที่ YouTube นะ YouTube จะอัพคลิปเร็วกว่า นะครับนิดนึงเนาะไม่อยากจะพลาดทุกคลิปที่ผมตั้งใจทำให้ก็ Subscribe YouTube ด้วยนะครับอ่าสำหรับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ